อ้าวสวัสดีครับคุณครูครับ
คร บสวัสดีหมูหันครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพจหมูหันครับ
ครับวันนี้คุณครูต้นมีงัวงามด้วยนะครับเนาะ
ครับวันนี้มีแม่ลูกเด็ดๆมาฝากครับหาโคมครับ
หาโคม
หาโคมแม่ลูกหาโคมครับผม
ราคา
ราคาไต่30,000เบิดเลยครับ20,000กว่า
คือว่าไงนี่คือเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่เบิดเลย
ซื้อสองรุ่นสามทุกตัว
ซื้อสองรุ่นสามทุกโคมเลยครับ
ครับอ่ะคุณครูว่าหลายใหญ่หังเนาะคุณครูเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
มาเบิ่งโคมแรกคุณนะครับ ตัวนี้เป็น
โคมแรกครับ
แม่ลูก ลูกตัวแม่
แม่นครับไอ้
อันนี้ลูกตัวที่อะไรครับคุณครูนี่
อันนี้ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเนาะ
แม่นครับไอ้
อันนี้ลูกเขาครับคุณครูตัวนี้
ลูกเขาครับนี่ ลูกแรกครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้คือเป็นลูกตัวแรกของเขาพี่น้องครับอายุเท่าไหร่คุณครูประมาณ
ลูกแรก อายุประมาณ4-5 เดือนครับผม
อายุประมาณ4 ถึง 5 เดือนเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่แข้งขาเงา
สูงอยู่แข้งขาเงาวครับ สูงงาม
เกินแม่หลายนะคุณครูเนาะ
แม่นครับถือว่าส่งลูกขันเทพเลยครับนี่
เป็นแม่ส่งลูกขันเทศตัวนี้ครับอันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับผม
แม่เขาเนี่ยสูงมากเท่าไหร่คุณครู
แม่เขาสิร้อยประมาณ35 30ประมาณ35ถึง38ครับ
ตัวนี้นะครับประมาณ35 38เนาะ
แม่นครับไอ้เป็นลูกแรก
เอาสิครับ 135บวกลบเนาะ
แม่นครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ลูกแรกอีกต่างหากครับ
ลูกตัวแรกนะพูดนะ
แม่นครับผม
พี่น้องครับโอ้ไงว่าตัวนี้คือเป็นงัวลูกแรกคนว่านะครับเป็น
ว่าลูกแรกครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแล้วก็คลิปหูดำเครื่องเพชรดำ
ครับผม ครับ
เบื้องการทรงลูกเขาลูกลำโตเงาแข้งขากันใหญ่พี่น้องครับตัวนี้เห็นว่านี่นะครับ
ครับ
ตัวนี้ เอาคุณครู
ครับ
แม่ลูกคู่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่ 26,500 บาทครับ 6,500 บาทแม่นครับไอ้
26,500 บาทเนาะ ถือว่าได้แม่งามๆเนาะ
ครับผม
ลูกของเขานี่ถือว่านำไตก็ดีนะครับ
ครับ
เรื่องกระชับพี่นะครับ แล้วก็คลิปหูดำเครื่องเพชรดำแข้งขาใหญ่
ครับผม
ใหญ่ก็แม่ตัวนี้ครับ20,000ในกันครู่
26,500ครับ 6,500
26,500 เอาตัวไหนต่อไปที่นี่คุณครู
ครับ ต่อไปเอาแม่พุ่นก็ได้ครับ แม่ลูกพุ่น
แม่ลูกตัวแม่เนาะ
ครับผมแม่ลูกตัวแม่ลูกงามๆหมดไอ้
พี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งตัวนี้คือแม่ลูกคู่นี้ให้ลูกเกินตัวพี่น้องตัวนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ
ครับ
นี่อันนี้ลูกเขานะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ก็ถือว่าลูกเขานะครับ สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดีไอ้
คลิปหูดำแข้งขาก็ดีพี่น้องครับแล้วก็คลิปหูดำเครื่องโบดพร้อมพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
นี่ให้เบิ้งคักๆพี่น้องครับ เอานะครับ
แม่ก็เสื่องแล้ว
แม่ผสมแล้วเนาะ
ครับผม
ลูกเขานี่อายุเท่าไหร่ครับคุณครู
อายุ 5 เดือนครับ
ลูกเขาอายุ5 เดือนเนาะ
แม่นครับไอ้
แม่สูงเท่าควายตัวนี้งวดตัวนี้
แม่438ถึง140ครับ
แม่38 ถึง 140เนาะ
แม่นครับผม
ก็ถือว่า
อันนี้ก็ลูกแรกครับ
ลูกแรกบอกคุณครูครบนี่
แม่นครับ แม่นครับ
ก็ถือว่าพี่น้องครับเนื้อหนังก็ดีครับแขนอันตันดีพี่น้องครับตัวนี้ถือว่าน้ำนมแม่เขาดีขึ้นเนาะ
ครับผม ครับ
แม่ลูกคุณนี่ราคาได้ครับคุณครู
25,500 บาทครับ
25,500 บาทว่าไงว่าคือแม่ลูกคุณนี่คือซื้อสองรุ่นสามเหมือนกัน
ครับ ซื้อสองรุ่นสามครับผม
พี่น้องครับตัวนี้ซื้อสองรุ่นสามเหมือนกันพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับ ครับผม
เอาวันนี้เบิ่งโคมต่อไป
โคมมี155ครับเนี่ย ลูกแรกกูล่ะกินนมหัวตะแล้ว
ตัวโคมนี่สูงประมาณ155เนาะ
155บวกลบครับ
บวกลบพร้อมพี่น้องครับตัวนี้ครับ
ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่
อันนี้ลูกแรกคือกันครับ
ลูกแรกเนาะคุณครูเนาะ
แม่นครับผม
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่พี่นะครับ ตัวนี้ลูกตัวแรกพร้อมถือว่าแม่โค้งสร้างใหญ่เนาะ
ครับผม โครงสร้างง่ายๆแม่นไอ้
ลูกเขากับแข้งขาดี น้ำนมแม่ก็ดีเนาะเห็นป่ะนี่
ครับผมแม่นครับ
ตัวนี้นะครับ แม่เขานี่คือสูงประมาณ155
155ได้สดอีกต่างหากครับลูกแรก
ได้ความสดลูกแรกพร้อมเนาะ
แม่นครับไอ้
แสดงว่ามือนี้เขาไม่ได้แม่ลูกตัวแรกพร้อม
แม่ลูกลูกตัวลูกแรกแล้วก็ลูกแม่แล้วอีกต่างหากครับแล้วก็จ่ายลูกเด็ดๆมันทั้งสามโคมเลย
แม่นบ่ครับคุณครู
แม่นครับ
เอาจังสี่พี่น้องครับเดี๋ยวระวังถ่ายสองโคมนะคุณครูเนาะวันนี้ขอช่องทางติดต่อคุณครูนี่
ครับผม ครับอันแม่นี่ราคาเปิดราคาก่อนนะครับ
แม่ลูกคุณนี่ราคาเลยครับ
แม่ครับเบอร์3โอ้แม่3เบอร์3เปิดราคาไว้ที่นะครับ 27,500 บาทครับ
27,500 บาทคือเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นี่เนาะ
แมน ครับแมนครับ
สมัยนี้กี่มาตั้งแต่45,000
แมนแมนครับพอแมนตัวใหญ่คุณน่ะเบิ่งยืนจนเทินอยู่คุณน่ะ
ครับ
ผู้ใดสิยกไปก็ได้ครับ
คือว่าไงว่ามันนี่คือยกก็ได้เมาก็ได้เนาะ
ยกก็ได้เหมาก็ได้ครับผม
เอาพี่น้องครับคุณนะมันหลายตัวมันง้อหน่อยหลายตัวพี่น้องครับมันก็
ครับงวดมีแต่กำลัง4 เดือน5 เดือน
หยอกกันเนาะครับคุณครูเนาะอันนี้เป็นเบอร์ที่4เนาะ
ครับผม ครับ เบอร์ที่4ไอ้
เอาพี่น้องครับวันนี้เบื้องโตต่อไปก็คือเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะมันวะครับ
เบิ่งขอกมาลุม แม่ลูกลูกตัวแม่ไอ้
เอาพี่น้องครับ อันนี้คือเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับผม
อันนี้ลูกเขา
อันนี้ลูกเขาครับโพนดีๆแม่กับโพนดี
เนาะ
ครับ
ว่าไงวันนี้คุณครูขัดไม่ได้ตัวสีแดงๆเนาะมีเนาะ
ครับ อันนี้ขี่งัวด้วยครับ
ครับ เอาพี่น้องครับว่าไงว่าวันนี้คือเป็นแม่ลูก
ลูกตัวแม่ครับผม
ลูกตัวแม่นะครับ แล้วก็ถือว่า เป็นงัวได้ลูกโตคู่โตสิ
แม่นี่ให้ลูกตัวที่สองนี่ทองตัวที่สองนี่ครับ
หรือสองในท้องเนาะ
ตัวที่สองนี่ออกมานี่
โอ้ตัวที่สองออกมาเนาะคุณครูเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับเป็นแม่ลูกนะครับลูกตัวแม่นะครับอันนี้คือตัวที่สองอย่างเนาะคุณครูเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
เอามาที่นี่คุณครูแม่เขาสูงเท่าไหร่ครับคุณครูคมนี่
แม่สูงประมาณ137ครับไอ้
แม่สูงประมาณ137 เนาะ
137 ถึง140ครับเบิ้งโพนพุ่น
ถึง 140พี่น้องครับตัวนี้
โพนดีดีไอ้
แม่นบ่
โพนดีแห้ง
นะครับ อ้างดีเนาะ
อ้างดีโพนดี
ครับพี่น้องครับอ้างดีนะครับพี่น้องครับโพนดี
ครับ
คุณครูมานี่เป็นแม่ลูกลูกที่ตัวที่สองเนาะ
แม่นครับไอ้
อันนี้ลูกเขา
ไอ้ลูกสาวครับ
ลูกสาว
ครับผม
แม่ลูกคุณนี่ราคาเลยครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่ 25,000 บาทครับ
25,000 บาทเนาะ
แม่นครับอ้างดีๆนี่ครับลูกสดๆนี่ครับ
สมัยได้กี่ก็ตั้งก็30,000เนาะ
ว้าย30,000กว่า40,000ที่ไหนบ่ไอ้
ฐานะแม่ลูกลูกตัวแม่37,000ไอเฮ็ดได้จำทันไหมปี 62ไอเพราะว่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆ61
แม่นครับ
62นี่ราคามา37,000ทันตัวแม่
ครับผม
ทันแม่ลูกลูกตัวแม่42,000แม่ลูกลูกตัวผู้ 37,000 ตอนนี้คือแม่ลูกลูกตัวแม่ 25,000เอามาเบิ่งตัวต่อไปคุณครู
40,000 แม่นเหรอครับ แม่นครับ ครับตัวไปนี่ครับแม่ลูกอ้างๆคือกันครับนี่
อันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ลูกตัวแม่อันนี้ลูกดีแห้งไอ้
แต่ว่างวดตัวนี้อาจจะมีอายุหน่อยนึง
ครับผม
แต่ว่าเขาเป็นอย่างแต่ว่าลูกเก่งคัก
ลูกเก่งแห้งไอ้น้ำนมแบบ
ก็คือบอกไงว่าแม่เขานี่นะครับก็สูงมาเท่าไหร่คุณครูตัวนี้
แม่นี่สูงประมาณ135ไอ้
ประมาณ135เนาะแต่ว่าลูกเขาอยู่ตัวแม่
ครับ ลูกตัวแม่ครับไอ้
หนาๆคุณครูเนาะ
หนาๆเลยครับนั่น
สีแดงเข้ม
สีแดงแฮมย่นเลยครับไอ้
สีแดงเข้มๆพี่น้องตัวนี้ดังหนาๆเข้มๆนะครับก็ถือว่าน้ำไตดีนะคุณครูเนาะ
ครับน้ำใต้น้ำล่างดีไอ้
น้ำไตดีสีแดงเข้มตัวนี้ครับลูกเขาก็จะได้คุณครูประมาณ
แม่นี่สิได้3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าเนาะ
ลูกงามแห้งไอ้
แม่ลูกคู่นี้ราคาใดคุณครู
แม่นี่เปิดไว้ที่26,000 บาทครับ
26,000 บาทเนาะ
แม่นครับไอ้
ว่าไงว่าซื้อลูกแถมแมวไปไงซะ
ซื้อลูกแท้แม่บัดนี้ลูกเพิ่นงามครับตัวนี้
เนาะ
สายพัฒนาเลยครับนี่เบิ่งเลยครับคุณเชียงเชียงเลย
ครับ อันนี้คืองัวสายพัฒนา
สายพัฒนาเลยครับไผที่ยกคู่ยกโค้มไปก็ได้ครับนี่
คุณครูบันนี้ถ้าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อในเนี่ย
ครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ผมครับ 080 ครับ
ครับ
4165169 ครับ หรือ ID ไลน์กับเบอร์ผมนี่แหละครับ 0804165169 ครับ
สำหรับวันนี้
ครับ
มีอย่างที่ฝากบ่
ครับกาสำหรับมื้อนี้กาผู้ใดอยากพ่อพี่น้องครับมีเงินบ่หลายครับงบบ่หลายอยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงครับมาเบิ่งที่ฟาร์มผมผู้วนั่นฟาร์มหรือว่าคู่ต้นครับบ้านหนองคูลองตำบลลอมคอมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับช่วงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้องัวเก็บไว้เพราะว่างัวบ่แพง
ครับ
แล้วบัดนี้ซื้อไว้เลี้ยงโคมครัวเรือนละโคมสองโคมครับเก็บไว้เป็นเงินเก็บครับสะสมไว้
เนาะ
ครับผม
ซื้อตอนถือกเนาะ
มันต้องมีมือขึ้นครับผมซื้อตอนถืออย่าไปซื้อตอนแพงครับผมสักมือหนึ่งมันก็ต้องเป็นมือของเฮาครับ
เนาะ ของไอ้ซื้อแพงขายถือกเอาวันนี้เขาซื้อถือไปขายตอนแพง
แม่น เฮาต้องซื้อตอนงัวถือครับแล้วบัดนี้งัวที่แม่ลูกนี่เฮาบ่ต้องไปห่วงว่าน้ำนมเพิ่นสิเป็นจังไดเพราะว่าเราเห็นผลงานเขาแล้วว่าเขาจ่ายลูกดีสุดแม่สุดโตเลยครับ
ครับ
ซื้อไปเก็บไว้เลี้ยงไว้ครับเป็นทุนเป็นห้อนครับในภายภาคหน้าครับผม
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผมสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ